คันแรกนะฮะ Nissan Figaro คันนี้ครับสีน้ำตาลนะฮะ เป็นรถที่เอาถ้าใครได้ใช้เนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกของกายอายของกลิ่นเรโทรอาจจะไม่เป็นลักษณะของการเป็น original จ๋าแต่คันนี้เหมาะกับการใช้งานและใช้ในชีวิตประจำวัน คันนี้นะครับเสนอในราคา 1.1M สนใจทักมาครับ เดี๋ยวกล้องพามาดูภายในครับคันนี้ รอบๆนะครับ ทุกคันนะครับ เรามีรับประกันให้ 1 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับ ถัดมาคันนี้เลยนะฮะ นิสสันเปานะครับนิสสันเปาคันนี้เสนอในราคา 1.1M <coughs> นิสสันนิเปาคันนี้นะครับเป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์นะฮะและภายในนะครับเป็นเบาะผ้าแบบเบาะกระสอบ ซึ่งเราจะมีคลิปนะครับออกมาให้ดูอีกทีนึงแต่อันนี้เป็นคลิปรวมผมถึงพูดราคารวมๆไปก่อนคันนี้ 1.1M นะฮะสนใจทักมานะครับ ถัดมานะครับคันนี้ นิสสันนะครับ Figaro สีเขียวนะครับ ซึ่ง ได้ความเป็น original แบบ original จ๋าชอบความเดิมๆที่ไม่ได้มีการปรับปรุงปรับอะไรแบบ restore คันนี้แนะนำเหมือนกันนะครับรับประกันให้ 1 ปีไม่จำกัดระยะทาง คันนี้เสนอในราคา 1.3M สนใจทักมานะฮะ กล้องพาไปดูภายในสวยๆนะครับ และสุดท้าย คันนี้นะฮะ Nissan Figaro สีเทา นะครับ เสนอในราคาเป็นรถที่ทำพร้อมจบๆ แต่ accessory อาจจะน้อยกว่าพวกนี้นะครับ แต่เหมาะกับการใช้งานและคนที่ชอบสีเทา คันนี้ 1.4M สนใจทักมานะฮะทั้งหมดนี้เรา มีรับประกันให้ 1 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ถ้าใครอยากได้แล้วก็ อยากเป็นเจ้าของ Nissan Figaro นะครับ ทักมาที่ผมกิต Figaro Man สำหรับไลน์นี้นะฮะขอบคุณมากครับ ไปติดตามชมแต่ละช็อตแต่ละช็อตของแต่ละคันนะฮะขอบคุณมากครับ